ลุงซื้อแป้งน่ารักขวดหนึ่งสิ
เรียกพี่ได้ไหมจ๊ะจะให้แป้งน่ารักฟรีๆเลยจ้า
งั้นขอโหลนึงเลยค่ะพี่
โอ้ยของดีๆจะให้ฟรีได้ยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้ยย้อนแย้งนะลุงน่ะอะงั้นยังไงงั้นก็เอามาป๋องหนึ่งละกัน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
โอเค
อ่ะเอาด้วยจ้า
เอ้าพี่ผู้มาซื้ออะไรอะคะ
อ้าวมาร้านขายแป้งมาตกปลามั้งซื้อแป้งสิ
โอ้ว่าแต่เอาหนังสืออะไรมาด้วยเนี่ย
อ๋อนี่หนังสือตกแต่งบ้านว่าจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่
โอ้บ้านใหม่ที่ว่า2ห้องนอน8ห้องน้ำอะเหรอ
ใช่พี่ชอบนอนในห้องน้ำจะบ้าหรือไงมีอะไรเยอะแยะ
โอ้นี่ว่าแต่เฟอร์นิเจอร์นะหนูยังเจ็บใจไม่หายเลยพี่
ทำไมอะ
เมื่อคืนก่อนนะสิกะว่าจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านเก๋ๆแล้วปรากฏว่าไปหยิบตุ๊กตามาตัวหนึ่งถูกใจมากยังไม่ทันต่อราคาเลยเจ้าของร้านด่าหนูเฉยเลยอะ
อ้าวให้หยิบตุ๊กตาขึ้นมาเจ้าของร้านด่าทำไมอะ
โอ้จะไม่ด่าได้ไงล่ะตุ๊กตาตัวนั้นน่ะนางกวักร้านเขา
โถนี่ก็หยิบไม่ดูตามาตาเหลือไม่เห็นท่าเหรอชัดเจนจะตาย นี่ว่าแต่ร้านนี้ก็มีตัวหนึ่งนะ
นางกวักเหรอ
ชูชก
อย่าว่าอย่างนั้นสิจ๊ะกันหาชาลี
เฮ้ยแหมเล่นมุกได้ยังแป้งอะ
นี่ได้แล้วครับ
ถุงอะ
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
โอ้โลก